สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการทันเกมสื่อพบกันเป็นประจำทุกวันพฤหัสเวลาสามทุ่มนะคะแล้วก็วันนี้นะคะคุณแม่หนึ่งนะคะเราได้รับเกียรตินะคะเชิญดารางิ้วนะทันล่าสุดนี่นะคะนิ้วการเมืองค่ะนะคะมาอยู่กับเราในวันนี้นะคะพี่สามารถค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะนะคะก็สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราก็ได้พูดถึงเรื่องของงานศิลปวัฒนธรรม ะะแล้วก็คนสื่อมาบ้างแล้วก็คือพี่วัดวรยัรยงกูนะคะแต่ว่าสัปดาห์นี้เนี่ยเรายัางจะต้องพูดถึงงานศิลวัฒนธรรมและการสื่อสารการเมืองนะคะในรายการทันเกมสื่อของเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเดือนตุลาคมนี้นะคะก็จะเป็นคนเดือนตุลานะคะที่จะมาพูดคุยนะคะวันนี้ก็เป็นคิวของพระเอกนิ้วค่ะคนะคะแต่เดี๋ยวจะต้องมาเฉลยกันนะ,ะว่าท่านเ,เป็นมายังไงแล้วก็มี จะเล่นบทอะไรยังไงกันบ้างสำหรับนิ้วธรรมศาสตร์ในปีนี้ค่ะคุณไม้หนึ่งก่อนที่จะมาพูดคุยในประเด็นเหล่านี้ก็ถือโอกาสนี้สักนิดนึงนะคะที่จะร่วมกันในรายการนี้ในการรำลึกถึงวีรบุรุษท่านนี้ค่ะค,คุณไม่หนึ่งลุงนวมทองภัยวันค่ะครับก็เราเพิ่งผ่านวันที่30กันยายนนะครับครบเปีเต็มนะครับในเวลรกรรมของผู้กล้าท่านนี้ ที่เป็นเพียงแค่คนขับรถแท็กซี่แต่อาจหารที่จะขับยานพาหนะที่ใช้ในการทำอาหากินนะฮะวิ่งเข้าชนรถถังนะครับซึ่งเป็นรถถังเบาที่จอดคุมเชิงอยู่ในสถานการณ์รับประหาร19ปกันยา2,549อยู่ที่รานพระพราชวังดุสิตนะครับแล้วท่านก็ได้บาดเจ็บและต่อมาท่านก็ได้พรีชีพตัวเองนะครับในวันที่31ตุลาคมนะครับเพราะฉะนั้นวันที่30กันยานะครับ ซึ่งเป็นเพียงไม่กี่วันหลังจากการรับประหารอัยศ์ที่จองจําประเทศมาถึง7ปีเต็มจึงเป็นวันที่อยากจะให้ประชาชนชาวไทยอยากได้ลืมเป็นอันขาดนะครับ <c oughs> ว่ามีประชาชนนี่แหละที่กล้าที่จะพรีชีพตัวเองเพื่อแลกให้ได้มาซึ่งประชาธิปไตยค่ะนะคะแล้วก็ในวันที่30กันยาที่ผ่านมาที่มีกลุ่ม พี่น้องประชาชนนะคะนำโดยกลุ่ม24มิถุนายนประชาธิปไตยแล้วก็พวกเราปฏิญญาน่าศาลนะคะไปร่วมกันรำลึกถึงวีรกรรมของคุณลุงนวมทองไพรวันนะคะคุณแม่หนึ่งก็มีการเสนอว่าถึงเวลาแล้วหรือยังนะคะที่จะต้องมีการสร้างอนุสาวรีย์ให้กับสามัญชนนวมทองไพรวันท่านนี้นะคะแล้วก็มีข้อเสนออย่างเช่นควรจะมีเป็นอนุสาวรีย์เต็มตัวนะคะคุณแม่หนึ่งก็เดี๋ยววันนี้ก็จะ พูดคุยด้วยว่าคนเดือนตุลาเนี่ยใช้เวลา40ปีมีอนุสาวรีย์็ต่นีงยมันยากย<ช><ช>คะ,คะกว่าจะได้อนุสรสถาน14ตุลามานี่รู้สึกยากมากนะ<ช>ส่วน6ตุลานี้ก็ได้เป็นกำแพงประวัติศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ซึ่งเป็นชุดปฏติมากรรมในความเห็นของดิฉันค่ะมันไม่พอมันเล็กน้อยม,นมันน้อยเกินไปนะคะสำหรับสิ่งที่ ประชาชนลุกขึ้นต่อสู้ขนาดนั้นกัจริงๆอาจารย์หวานถ้าพูดถึงอนุสรีของสามัญชนเนี่ยเคยพยายามทามาตั้งแต่สมัยจอมพลปอนะทราบไหมครับว่าไม่ว่าจะเป็นรูปของชาวบ้านบางระจ,จรันนะฮะหรือว่ารูปปั้นของใครก็แล้วแต่ที่ไม่ใช่เชื้อพระ,ะที่ไม่ใช่พระหมหากษัตริย์เนี่ยได้ริเริ่ม ในสมัยหลังจากการอภิวัตสยามและในสมัยจอมพลปอน,นั่นเองค,ครับเพราะนั้นตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วที่บทบาทของประชาชนมีมากขึ้นเรื่อยๆบนกระดานมากรุกทางการเมืองเพราะนั้นก็ควรที่จะยอมรับความจริงนะฮะให้ความสำคัญกับประชาชนที่ออกมาต่อสู้ยืนหยัดเพื่อพิทักษ์ระบบการปกครองประชาธิปไตยค่ะคนะคะวันนี้ก็คงมาพูดคุยกันหลายเรื่องนะคะกับพี่สามารถนะคะ,ค,ค,ะค่ะก่อนอื่นเลย เรามารู้จักท่านกันก่อนนะก่อนที่จะมาพูดคุยเรื่องของงิ้วนะคะว่าเป็นมายังไรถึงได้จะมาเล่นงิ้วนะคะก็ท่านเป็นคนเดือนตุลาคนหนึ่งนะคะแล้วก็คลุกคลีอยู่ในแวดวงของศิลปวัฒนธรรมนะคะก็ให้พี่สามารถเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะว่าเป็นคนเดือนตุลายุคไหนฮะหนึ่งหมันมีสองยุคนะแล้วพี่น้องก็จะจำวันที่สับสนหมดเลยนะฮะสิบหกสิบเจ็ดสิเก้อะไรคงงนะคะตุลาหนึ่ หรือว่าตุลา19คะปีทั้งตุลา16แล้วก็ตุลา19นะครับซึ่งตอนตุลา16ตอนนั้นยังอยู่มัธยมปลายนะครับเรียนอยู่ที่โรงเรียนประทุมคาก็จะสงสัยไหมว่าเอ๊ะวันนั้นเป็นวันหยุดวันเสาร์วันอาทิตย์วันที่14ตุลาคมในปี2516นั้นคือวันอาทิตย์ใช่ไหมคะครับก็ปกติแล้ว มัธยมปลายเนี่ยก็จะมีเรียนรอดอแล้วก็เรียนวันธรรมดาแล้วก็ไปเรียนชดเชยเอาวันเสาร์อาทิตย์อพอไปเรียนจริงๆก่อนหน้านั้นมันมีกระแสมาอยู่แล้วะนะครับพอไปเรียนก็อยู่ในชุดนักเรียนชุดนักเรียนพอได้ข่าวก็รีบมาเลยที่ที่ธรรมศาสตร์นะครับ ข่าวการชุมนุมนะข่าวการชุมนุมข่าวการยิงการอะไรกันพวกนี้ตอนนั้นที่ตอนที่ขณะเรียนอยู่นั้นได้ทราบแล้วว่ามีการมีการเผามีการอะไรพวกนี้ครับก็ไปไปไปคือจริงจริงไปกับเพื่อนสองสาคนพอไปถึงนั้นกระจายกระจายกันไปแล้วหนีโรงเรียนหนีโรงเรียนไปคุณครูให้ยาัายแล้วค่ะก็เข้าไปในธรรมศาสตร์นะครับ เ,เข้าไปตอนนั้นก็ตอนตอน,ตอนรู้สึกว่าจะกลางวันเที่ยงเที่งเนี่ยก็ได้รับข้าวหอนะครับจากห,หน่วยหน่วย,ยหน่วยสเสบียงยก็แล้วก็ไปฟังไปอ่านไปดูหลายสิ่งหลายอย่างในนั้นก็เกิดความรู้สึกว่าเออทำไมประชาชนนิสิตนักศึกษาซึ่ง,ซ,งซึ่งไม่ไม่มีอาวุธไม่มีอะไรเนี่ยถูกถูกเขา รัฐบาลในสมัยนั้นนะครับกระทำแบบค่อนข้างรุนแรงมากนะครับมีคอมีอะไรบินมาแล้วก็มายิงอะไรอย่างนี้ซึ่งวันนั้นก็คือต้องกลับบ้านอะตอนเย็นแต่ว่าถ้ากับชุดนักเรียนเนี่ยเห็นเ็ว่ามีสิทธิ์โดนจับเพราะว่ามีการกวาดล้างนิสิตนักศึกษาชาเนใช่ยก็มีคนก็แนะนําบอกว่าข้ามไปสี่าชนะครับทั้งนั้นนี่จะมีชุดเปลี่ยน ก็เป็นชุดปกติกางเกงธรรมดาก็เข้าไปเปลี่ยนชุดนักเรียนชุดอะไรออกแล้วก็ใส่ชุดชาวบ้านปกติแล้วก็กลับบ้านหมายความว่ามีพี่น้องประชาชนเนี่ยจัดหาชุดไว้ให้เพราะว่าคือเป็นขบวนการของประชาชนจริงๆเลยในปีหนึ่งหกนะคะคือช่วยกันไปหมดเลยคือฟังแล้วรู้สึกแบบคือมันเหมือนอย่างนี้ฮะอาจารย์หวานเหมือนกับว่าในช่วงนั้นน่ะแนวหน้าในการต่อสู้เพื่อเรียกร้องประชาธิปไตยอยู่ในมือของเยาวชนก็คือนักเรียน เราจะมีศูนย์นักเรียนใช่ไหมแล้วมีนิสิตนักศึกษาเพราะฉะนั้นชาวบ้านเนี่ยจะอยู่ในการทำมาหากินแล้วก็เหมือนกับคนผู้กล้าเหล่านี้เป็นตัวแทนของของการต่อสู้เพราะฉะนั้นมีอะไรที่สนับสนุนได้พี่น้องประชาชนก็จะประกอบส่วนก็พอกลับไปบ้านทางบ้านเลยไม่ให้ออกจากบ้านเลยก็หยุดเรียนไปอาทิตย์หนึ่งตอนนั้นก็คือโรงเรียนปิดโรงเรียนปิดด้วยแล้วก็พอโรงเรียนเปิด สองน้ำวนแรกก็ยังไม่ได้ไปจนกระทั่งหลังจากนั้นสักหน่อยเดียวก็ซาแล้วก็ไปอาจารย์ตกใจอาจารย์บอกว่าฉันทําบุญให้เธอไปแล้วนะก็คงจะเห็นว่าคิดเสียชีวิตตอนนี้ต้องพูดว่าขณะนั้นเนี่ยตอนนั้นยังแบ่งเป็น3เทอมไหมฮะพี่สามเทอมสามเทอมสมัยนี้เป็น2เทอมแล้วอาจจะงงก็หลังจากนั้นก็ได้เข้ามหาวิทยาลัยได้ได้รับ oh, รู้เรื่องราวต่างๆนะครับของของ การเคลื่อนไหวของการต่อสู้จากหนังสือจากฟังอภิปรายจากประชุมกลุ่มนะครก็จะมีกลุ่มเพื่อนฝูงก็มามาคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันแล้วพอเข้ามหาลัยปี19ปีหนึ่่นปีปี16ปี16เรียนมศอะไรคะมศตอนนั้นเรียนมศสมศสแล้วก็มศห้าหนแล้วก็มศ ห้าหนึ่งแปดตกไปปีงครับคือสมัยก่อนเนี่ยเด็กตกได้สมัยนี้ไม่มีตกแล้วค่ะสมัยก่อนนี่ตกกันเป็นปก,กติเลยนะคะใช่ค่ะสชั้นพอพอสา<อ>มชาั้นเราก็ไม่ปล่อยให้เวลามันเนื่อนนานไปก็ไปสอบเทียบเลยสอบเทียบได้เราก็ทิ้งละไม,ไม่ไม่เรียนต่อละก็เข้ามาร่วมกับกิจกรรมต่างๆที่นักศึกษาเขาเขามีเขาดำเนินการอยู่ เพราะวเพื่อนเพื่อนเนี่ยก็ไปอยู่ทีหนอ่าไปอยู่กันแล้วก็เข้าไปแล้วไปเรียนที่ที่รังกำแพงครับพอเข้าไปที่รังกำแพงเพื่อนก็บอกว่าสมัครเลยเข้าพักแต่จะทำนะครับเป็นักการเมืองในมหาลัยก็เข้าไปสมัครแล้วก็าเาบอกว่าสนใจงานด้านไหนอะไรยังไงก็ก็บอกว่าสนใจงานด้านศิลปะวฒ่ารมก็เข้าไปนะก็เป็นเป็นละครนะครับเป็น การแสดงพื้นฐานการละครอะไรพวกนี้ฮะก็มีการแสดงละครการลำในศิลปะของของภาคต่างๆอะไรพวกนี้ไปค่ะค่ะค่ะไม่ค่อยได้ยินกิจกรรมจากทางรามคำแหงนะคะอาจจะเราจะได้ยินแต่ทางธรรมศาสตร์เนือเป็ม่หนึ่งอ๋อจริงๆมีหนังสือเขียนไว้ฮะเพียงแต่หนังสือที่แพร่หลายเนี่ยจะเป็นสายธรรมศาสตร์ลองลงมาก็เป็นจุฬาแต่ของรามคำแหงหรือว่ารามทักษิณเนี่ย เขามีชื่อมานานแล้วนะฮะโดยเฉพาะกลุ่มที่ดูแลการชุมนุมคือเป็นกาศนะฮะแล้วก็ในส่วนของพี่สามารถนี่ในช่วงที่อยู่ในส่วนศสิปวาวัธรรมของพักคสัจธรรมเนี่ยได้เข้าร่วมเหตุการณ์6ตุลา19ใช่ไหมครับ ก็ร่วมด้วยได้ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ได้มาแสดงทีหารแสดงไหมตร์มีการแสดงคือเพราะว่าของหนึ่งเก้าเนี่ยเราจะเห็นการแสดงละครที่ลานโพงที่ที่ที่เป็นที่พูดถึงกันมากของรางคำแหงได้มีการแสดงมีครับก็มีการประสานงานกันของของพรรคสัจธรรมของทางพรรคพลังธรรมครับ ในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์สมัยก่อนนั้นคือนักศึกษาเขาจะเรียกเป็นพักเลยเนาะพูดถึงชัดเจนดีนะทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่ครับไม่ค่อยมีก็คือจะเป็นจะเป็นพักการเมืองซึ่งลงแข่งขันเพื่อเป็นนายกสโมสรนายกองค์กรนิสิตนักศึกษาก็มีการแสดงว่าเออของของคณะนี้ของกลุ่มนี้แสดงกี่โมงกี่โมงอะไรเงี้ยเราก็เตรียมนะครับ อมาแสดงก็มีการซ้อมมาีการอะไรให้ให้การแสดงดูเรียบร้อยดูดีครับแล้วก็ตอนที่ไปประท้วงหน้าทเนียบรัฐบาลก็ไปเล่นละครที่หน้าทำนียบเหมือนกันก็เรียกว่าอยู่ในแวดวงของศิลปวัฒนธรรมแล้วพอ19ก็เข้าป่าเลยไหมคะถูกจับก่อนถูกจับก่อนเป็นท้งโกิกันเมืค่ะ ติดอยู่กี่วันครับเอ่อสิบสองวันดังนั้นเป็นกลุ่มไหนคะที่ถูกจับพร้อมกับกลุ่มไหนบ้างคือคืออยู่ในในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์คืนนั้นนะครับแล้วตอนเช้าเขาก็เข้าไปเคลียร์ที่ที่ตอนนั้นกี่คนคะที่โดนไปร้อมกันก็โหเยอะมากนะครับแล้วผมเองนี่ก็ถูกส่งไปอยู่ที่นครปฐมนะครับก็คือขังคุกจนไม่มีที่ขังทางบางเขนก็เต็ม ทั้งที่ไหนในกรุงเทพนี่เต็มก็เลยต้องส่งไปที่นครปฐมค่ะโดนกี่วันตอนนั้นก็อยู่12วันสิบสองวันแล้วที่ได้ปล่อยตัวนี่คือปล่อยลอตใหญ่หรือว่าเป็นการเรียกร้องอะไรกันต้องประกันตัวครับอ๋อประกัต้องประกันตัวทางเพื่อนหรือพ่อแม่หรือใครก็ไล้หลักทรัพย์ไปประกันตัวรับตอนนั้นรู้สึกว่าจะ3000บาท แต่ก็เยอะก็เยอะล้าก็หนีประกันไหมคเออก็ไม่เชิงหนีประกันก็ปีเดือนตุลาพอประกันตัวออกมาปั๊บก็ทางสายเขาเรียกว่าสายจัดตั้งกันนะครับบอกาอเตรียมพร้อมนะฝึกเดินฝึกอะไรให้ให้ร่างกายพร้อมนะก็ยังไม่ได้คิดอะไรแล้วก็มีการประชุมมีการพูดถึงสถานการณ์ฤศจิกาทั้งเดือนจนกระทั่งมาธันวา นะครับลมหนาวมาแล้วนะก็บอกว่า31ธันวาพร้อมเดินทางทุกคนไม่มีคำถามว่าจะไปไหนไปยังไงจิตใจมันมีความรู้สึกว่าเราต้องไปเราต้องไปนะครับฟังแล้วก็นะคะเห็นเส้นทางการต่อสู้เมื่อตอนที่อยู่กับในพรกคคานิสังประเทศไทยกรทอ ตอนนั้นก็ยังมีบทบาทเรื่องสื่อวัฒนธรรมด้วยอขึ้นไปวันที่31ธันวาแล้วก็1มกราคมปี20ก็เข้าสู่เขตฐานที่มั่นตอนนั้นขึ้นไปที่เขาคอคะนะครับขึ้นไปพอปรับสภาพได้สักอาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยทางจัดตั้งก็บอกว่าเออพวกนี้มีความ ก็คือด,ดูประวัตินะครับว่าอ,อยู่ในหน่วยของศิลปะวัฒนบก็อยากจะให้เราเนี่ยไปแสดงให้กับพี่น้องประชาชนซึ่งเป็นชนชาติมง้งนะอยู่บนข่าวข้อเนี่ยหมู่บ้านนี้หมู่บ้านนี้หมู่บ้านนี้ได้ดูการแสดงว่าเ,ออเราจะนําเสนออะไรเขานะครับเราก็คิดกันนะครับกลุ่มตอนนั้นขึ้นไปชุดนั้น14บคนก็ค,คิดกันว่าจะทํำยังไงใน14บคนนี่ก็โชคดีที่มีมี นักแสดงศิลปะการแสดงของของตะวันเพลิงไปด้วยอข,อของธรรมศาสตร,ร<ล>์ ไปด้วยก็เลยเลยคิดว่าอ้าวนั้นมีรีวิวนะเพลงทหารประชาชนนะมีเล่นอับดุลเล่มอับดุลเราจะบอกอะไรประชาชนบอกว่าไอ้ไอ้คนที่มันตอบได้มันรู้ถูกมันเตียมกันมีมีไฟส่องคาตอบอยู่อะไรเงี้ยก็เปิดเผยเขาดูเปิดเผยให้เขาทราบก็คือสรุปว่าใช้งานสือแบบว่าทาขยายงานมนชนให้กับพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยคับค่ะนะคะค่ะแหมก็ มีเรื่องราวที่นะ่ามาพูดคุยเยอะนะคุณไว้หนึ่งนะฟังแล้วก็กำลังสนุกเลยนะคะเพราะว่าเขาเป็นช่วงของการต่อสู้40ปีก็เรียก37ปีถึง40ปีแล้วล่ะนะคะที่เรากำลังาาพูดกันในช่วงนี้นะคะของเหตุการณ์เดือนตุลานะคะเดี๋ยวพักสักครู่ยังมีเรื่องที่มาพูดคุยกับพี่สามารถนะคะเราจะมา,าเข้าประเด็นนี้แล้วล่ะคะ่ะว่าแล้วยังไงปีนี้ถึงเป็นดาราังนิ้วนะคะของนิ้วธรรมศาสตร์19เดี๋ยวพักสักครู่ก่อนคะ่ะ